สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมาเปิดของฟรีนะผม การ์ดฟรีนะผม Gold Ball Silver Ball นะฮะ มีทั้งหมดเป็นบอลดำด้วย 5 ใบนะผม ทั้งหมด 30 60 แล้วก็ 5 ก็จะเป็น 65 ใบเลยนะครับผม โอเค แม่ ช่วงนี้แพ็คนักเตะมีเยอะเหลือเกิน เยอะจนแบบไม่ทันอ่ะ คือเปิดไม่ทันแล้วอ่ะ ดูดิ ผมเหลือไว้เยอะเหมือนกันนะ นะ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้เปิดนะ Player of the Week เนี่ยนะ โอ้โหเลยวันพฤหัสนี้ก็รูเมนิเก้มาอีก โอ้โห ปั๊มไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> ไม่มีทองเปิดแล้วเนี่ยนะ โอเค นะผม ประมาณนี้นะ มา เรามาจัด Silver Ball เราต้องรีบไปฮะ ต้องรีบจัดฮะ ไป โอเค นะฮะ ต้องรีบหน่อย ต้องรีบหน่อยนะฮะ มาลุยต่อครับผม 29 ใบนะฮะ เราต้องรีบ ปึ๊บ ข้ามเลยครับผม ถ้าไม่ใช่หนีข้ามเลยฮะ ต้อง 5 ลีกใหญ่เท่านั้นนะฮะ ไป ต้อง 5 ลีกใหญ่เท่านั้น ข้ามครับผม มา Silver Ball ขอตัวที่แบบ full team ได้นะฮะ แมนยูนี่ full team แล้วนะ เหลือมาดริดอย่าง เฮ้ย มาดริดเหรอ เอ้ย ไม่ใช่วะ <laughs> นึกว่าจะเป็นมาดริดนะ ไม่ใช่ มา ใช้เวลาเปิดนานกันนะทุกคน ไอ้แพ็คเนี่ย <laughs> ไอ้ของฟรีเนี่ย ใช้เวลาเปิดนานเหมือนกันนะ ทำมันเล่นไปนะฮะ โอเค นะครับผม ใช้เวลาเปิดนานเหมือนกันนะ ใครมีเป็น100 ใบเนี่ย โอ้โห เปิดเป็นเกือบชั่วโมงอะ จริง นะ ต้องเปิดทิ้งบ้างนะฮะ ว่ามันขายโดยตรงไม่ได้ไง มันต้องเปิดไง จะเก็บไว้ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม เปิดไปเถอะนะ เผื่อได้ตัวดี ได้แบบตัวที่เราแบบต้องการอย่างเงี้ย พวก full team full อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็น่าสน แต่ก็ยังไม่เจอเลยตอนนี้ ยังไม่เจอนักเตะที่ full team ได้เลยนะ มา Silver Ball นะผม มีเยอะว่ะรอบนี้ อย่างละ50 เอ้ย อย่างละ30 ใบนะฮะ มันแจกยับเลยว่ะ นะ ฝรั่งเศส ข้ามครับผม ฝรั่งเศสก็จะ full team ปารีสอย่างเดียวนะฮะ อิตาลีก็จะ full team ยูเว่อย่างเดียว AC อินเตอร์อย่างเงี้ยไม่ได้ full team นะฮะ ไม่พอ <laughs> นักเตะไม่พอนะผม เต็มก่อน 500 คนเนี่ย full team ไทยยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ มาอังกฤษแบบ โอ้โห ไม่ใช่ปะ อังกฤษก็จะมีอาร์เซนอล แมนยู ลิเวอร์พูล สเปอร์ แมนซิตี้ เชลซี อะไรประมาณนั้นนะฮะ มา สเปนก็ มาดริดบาซ่าเอสเลยครับผม อังกฤษฮะ คนเดิมปะนี่ <laughs> คนเดิมปะนี่ นะ มา ผ่านไป10ใบ เวลาผ่านไปหลายนาทีเลยฮะ ใช้เวลาเปิดนานนะครับผม ต้องใช้เวลา โอเค มา อย่ากดผิดไปโดนของเจลีกนะ <laughs> ทองยิ่งไม่ค่อยมีอยู่นะ เก็บเวลารุมเมนิเก้นะผม เก็บเวลารุมเมนิเก้นะ เฮ้ย เอ็ดมาดริดเหรอ นะ เอ็ดมาดริดที่ผมเป็นเฮอร์มาโซ่ฮะ full team หรือยังวะทีมนี้ น่าจะยังนะฮะ ได้เก็บหนึ่ง ได้เก็บหนึ่ง มา ข้ามครับผม ถ้าเป็นตอน PES 20เนี่ย ผมจะ full team มาดริดก่อนนะ เพราะว่าตัว trade ผมเยอะ <laughs> ตัว trade ผมเยอะ แต่พอไปเบียดเนี่ย ID หลักผมโดนแบนนะฮะ ก็เลยไม่มีอะไรเล่นเลย เหมือนเล่นใหม่ก็เลยแบบช้าหน่อยนะ full team ช้านะฮะ ทำอะไรก็ช้าไปหมดเลย ตำนานก็ต้องเริ่มเก็บใหม่นะฮะ เก็บใหม่ทุกอย่าง เล่นใหม่เลยง่ายๆ ก็คือเล่นใหม่นั่นแหละ นะก็เสียดาย เสียดายมากนะผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม นะ เริ่มใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบแย่นะ การเริ่มใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะฮะ มา บาเยิร์นวะ เอ้ย บอลดำ เอาวะ เปิด silver ได้บอลดำครับผม เป็นคิมมิกฮะ โอ้โห นานๆจะได้ทีนะ เปิด silver ได้บอลดำ ส่วนใหญ่จะเป็นโกบอลนะ ที่เอาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ย มาหนึ่งว่ะ มาหนึ่งว่ะ คิมมิกฮะ โอเค มาแล้ว มาแล้วนะครับผม ลางดีเหรอ <laughs> EP นี้ลางดีครับผม นะ คิมมิกมาเลยนะฮะ เอ้ย เอ้ย เอาเรื่องนะครับผม มา พอมีแรงเปิดอยู่ <laughs> บอลดำมาฮะ มา ข้ามครับผม ถ้าไปลีกอื่นไม่ใช่5ลีกใหญ่นี่ข้ามเลยนะ ไม่ดูแล้ว ใช้เวลานานฮะ เราจะลุ้นเฉพาะ5ลีกใหญ่ โอ้โห ข้ามเลยอย่างนี้ มา 3ใบ ไม่ใช่3ใบสิ 11ใบแม่เกิดจะไปเปิดไอตัวเจลีกแล้ว นะ ต้องระวัง ต้องระวัง เสียทองฟรีไม่ได้นะฮะ มา 10ใบครับผม ได้หรือเปล่าบอลดำมาหนึ่งแล้วนะ ถือว่าเอ้ย อิตาลีว่ะ คริสเตียโน แต่ผมยอมรับนะส่วนตัวผมเนี่ย เปิดได้ยากมาก คริสเตียโนเนี่ย โรนัลโดผมเปิดได้ยากมากเลยอะ ตัว feature ก็ไม่มี ไอตัว base player น่ะที่มันแจกกันนะที่ใช้อยู่น่ะ <laughs> ไม่ได้เปิดได้เองนะ ที่คนมีแจกกันนะ นะ คือมันเปิดยากนะ โอเค ยังครับผม ตอนนี้ได้ตัวเก็บอยู่2คนนะ มีคิมมิกกับเฮอร์โมซูนะครับผม เอาบอลเงินก่อนให้หมดก่อนนะฮะ มา ลืมกดข้ามครับผม <laughs> ลืมกดข้ามไม่รู้ลุ้นทำไมนะ ลืมกดข้าม โอเค มา ข้ามครับผม <laughs> มาอย่างนี้ข้ามฮะ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย แต่รอบที่แล้วเนี่ยได้เยอะนะ รอบที่แล้วได้บันดำเยอะเหมือนกันนะ โอ้โห ฝรั่งเศสนะผม เปเชไป ไม่ใช่ว่ะ ออกยากเหมือนกันนะเปเชเนี่ย เอ็มบัปเป้อย่างเงี้ย เนย์มาร์อย่างเงี้ย เนย์มาร์ก็ยังไม่มีเลยนะ จะ full team ก็ยากนะฮะ การ full team ง่ายสุดก็คือการมีตัว trade นะผม มีบอลดำ trade อะไรอย่างเงี้ย บอลเงินบอลทองไว้ trade นั่นนะ full team ง่ายเลย นะ อยากได้คนไหน trade เอา trade เอา trade เอาเรียบร้อยแป๊บเดียวนะฮะ โอเค เงียบผม ใกล้หมดแล้วฮะ silver ball ใกล้หมดแล้ว เหลือ2ใบครับผม เราจะได้ไปจัดโกบอล โกบอลนี่ตัวดีเยอะนะ ตัวน่าลุ้นอ่ะ ไม่ใช่ตัวดีหรอก ตัวที่น่าลุ้นอ่ะ อย่างน้อยมันก็โกบอลอยู่แล้วนะครับผม ตกลีกสเปน ตกอังกฤษอย่างเงี้ย มีลุ้นทีมใหญ่เลยฮะ เฮ้ย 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 คิมิก เฮ้ย ไม่ใช่คิมิกดิ บาเยิร์นนะ คิมิกมาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่วะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมดยังเนี่ย หมดแล้วผม silver ball หมดแล้ว มา ต่อไปเป็นโกบอลนะผม 30 ใบฮะ เปิดจนเมื่อยอะบอกเลย <laughs> เปิดจนเมื่อยอะนะ ขนาด silver ball ยังใช้เวลาไป5นาทีกว่า 6 นาทีนะครับผม เอ้ย บาเยิร์นเหรอ เท้าซ้ายครับผม บาเยิร์นนี่ก็เริ่มมาเยอะเลยนะ เริ่มเกือบ full team แล้วนะฮะ โอเค เป็นเดวิดว่า ผมมีหรือยังเอ่ย <laughs> จำไม่ได้ น่าจะมีแล้วนะ ที่เป็น base player หรือเปล่าวะ แต่ feature ผมไม่มีนะฮะ โอเค ก็ได้เก็บอีกหนึ่งตัวครับผม ได้เก็บอีกหนึ่งฮะ ข้าม <laughs> อย่างนี้ข้ามฮะ ผมลืมล็อกนักเตะว่ะทุกคน ผมลืมล็อกนักเตะว่ะ เดี๋ยวพลาดไปกดลบอีก หายหมดอีก ข้ามครับผม เซนิตไม่เอาฮะ บอลดำฟรี5ลูกว่ะ เปิดให้หมดนะผม เปิดให้หมด ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม สุดท้ายวันหนึ่งเราก็ต้องเปิดอยู่ดี นะ เปิดตอนนี้ดีกว่า จะได้ไม่ต้องแบบบานปลายไปเปิดทีละ100ลูกอะไรอย่างเงี้ย นานนะผมใช้เวลานานนะ โอเค ไข่วะนะ เอเวอร์ตันและเลสเตอร์นี่ว่า นะ นึกว่าเชลซีตอนแรก มีเอเวอร์ตัน มีเลสเตอร์ มีเชลซีที่เสื้อสีฟ้าสีน้ำเงินนะ แต่ต่างกันที่ถุงเท้าอ่ะ มันต่างกันที่ถุงเท้าแยกยากนะฮะ ไปครับผม ยาวๆฮะ เพิ่งผ่านไป5ใบเอง สำหรับโกบอลนะฮะ ข้ามเลยอย่างนี้ <laughs> มาอย่างนี้ข้ามเลยนะ ไม่คุ้น นะ เอฟเฟกต์ไม่คุ้น โอเค อิตาลีว่ะ ต้องยูเว่เท่านั้นฮะ เฮ้ย ยูเว่เบอร์13ครับผม เป็นบอลทองฮะ ดานิโลว่ะ ดานิโลว่ะ หลัก อุ้ย เกือบกด <laughs> เกือบกดตัวบนสุดนะ เป็นตัวลบนะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เชี่ย เสียววับเลย มา ถ้าได้ตัวเก็บเราจะล็อกไปเลยทุกคน เราจะได้ไม่หลงนะ ตอนลบนักเตะ อังกฤษครับผม 4ทีม 5 ทีมใหญ่ต้องมาแล้ว เฮ้ย ใครวะ เบอร์1เหรอ เบอร์1เหรอ ทีมไหนอะ ไม่รู้ข้ามไปก่อน นะฮะ โอ้โห นึกว่าเป็นโกแบบทีมใหญ่ โกทีมใหญ่จะเป็นบอลดำทั้งหมดนะ อลิสันอย่างเงี้ย ยอริสอย่างเงี้ย เชลซีก็เลโน่ เอ้ย เยปาไม่ใช่เลโน่ เฮ้ย นี่เชลซีบอกว่าวะ ถุงเท้าสีขาว ใช่ปะ หรือว่าเลสเตอร์วะ <laughs> หรือเปล่าวะ เชลซีครับผมเนี่ย เป็นเชลเวลนะ ถุงเท้าสีขาวในเชลซีนะ หลงตลอดเลย นั่นก็ลืมล็อกอีกแล้ว <laughs> ลืมล็อกนักเตะอีกแล้ว นะ เดี๋ยวก็หลงไปลบอีก อิตาลีอีกแล้วครับผม ยูเว่ ยูเว่ โอ้โห ฟิออร์ครับผม ฟิออเรนติน่านะฮะ ไป โกบอล มา ได้เก็บอยู่หลายตัวอยู่นะ 3-4 คนละ อีอังกฤษมาบ่อยนะ อังกฤษมาบ่อยนะ เฮ้ย แมนซิตี้ว่ะ เอาเรื่องนะผม เบอร์5 แมนซิตี้ฮะ มา ได้ล็อกได้ล็อกครับผม โอเค เป็นสโตนนะฮะ ได้ล็อกว่ะกองหลังซะด้วยไปครับผม เรียบร้อย โอเคครับผม มา จะได้ full team แมนซิตี้แล้ว <laughs> แมนยู full ไปแล้ว อาร์เซนอล full แล้วนะสำหรับอังกฤษ สเปอร์ full แล้วนะ แต่สเปนเนี่ย <laughs> ยังไม่สักเอ้ย เอสมาดริดอีกแล้วนะครับผม เอสมาดริดอีกแล้วเบอร์12ฮะ มาบ่อยนะ มาบ่อยนะ น่าคุ้นๆด้วยนะ โอเค เป็นโรดี้นะฮะ เร นันโรดี้ โอเค ล็อกเรียบร้อยนะ มา สเปนเนี่ยยังไม่ full team สักทีมเลย นะฮะ แต่ แมนยูเนี่ย full แล้ว อาร์เซนอล full แล้ว สเปอร์ full แล้วนะฮะ มา 17 ใบครับผม เวลาก็ผ่านไปนานเหลือเกิน 10 นาทีกว่าแล้วผมคลิปนี้ ยาว นะ เปิดเยอะๆก็นานนะ มา ถ้าเป็น Android ก็ใช้ auto click ช่วยได้นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าได้ป่ะนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยใช้กับการเปิดบอลเลย auto click เปิดมือมันกว่า <laughs> จริงๆนะ เปิดมือมันกว่า พอได้ลุ้น ถ้า auto click มันไม่ได้มันนะ มันได้เร็ว นะ นี่ไง บาเยิร์นนะผม เบอร์5นะฮะ เบอร์5บอลทองแม่ คนนี้ เหรอ ปาวา ปาวาปะ เออ ปาวาผม RB ฮะ ล็อกไว้เลย เรียบร้อยนะฮะ ได้หลายคนอยู่นะ บาเยิร์นมา2คนแล้ว เป็นกองหลังกลางรับนะฮะ มา แต่บอลดำยังไม่มานะสำหรับโกบอลนะฮะ บอลดำยังไม่มา โอเค 13 ใบครับผม 13 ใบ เปิดเสร็จแล้วเราจะไล่ลบไม่ให้หมดเลย <laughs> จะไล่ลบให้หมด ได้อย่างมั้งสัก 2-3 หมื่นนะฮะ GP ถ้าลบหมดนะ ตัวที่เราไม่ต้องการนะฮะ เฮ้ย บาเยิร์นอีกเหรอ บาเยิร์นใช่ไหม ไม่ใช่นะฮะ โอเค มา ขอเป็นอังกฤษนะผม หรือไม่ก็แบบมาดริดอะไรอย่างเงี้ย เปเชอีกแล้ว ไม่ใช่เปเชนะผม โอ้โห เปเชเปิดได้ยากเหมือนนะ เพราะว่ามันทีมเดียวไง มันทีมเดียวในลีกที่ผม full team ไง นะฮะ แต่ยูเว่เหมือนจะ full team เลยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันเยอะมากแล้ว ค่อนข้างเยอะ สเปนนะผม ขอมาดริดนะฮะ ขอเป็นกูตัว เฮ้ย มาดริดจริงๆว่ะ แต่เป็นลูคัสว่ะ <laughs> ผมมีแล้วดิ ลูคัสมีแล้วเดี๋ยวดินะผม เทพลูคัสนะผมมา ล็อกไว้ก่อน ก็ไม่เสียหายนะฮะ ล็อกไว้ก่อนไม่เสียหาย ดีกว่าไปกดพลาดแล้วลบทิ้ง นั่นน่ะเสียดายทีหลัง <laughs> นะฮะ มา เฮ้ยบาเยิร์นอีกแล้วเหรอ เอาบอลดำดิเอาบอลดำนะ เสื้อส้มตลอดนะฮะ โอเค 8ใบสุดท้ายผมใกล้หมดแล้วฮะ ใกล้จะจบแล้ว ได้ตัวดีมาเยอะอยู่นะ ได้ล็อกไปหลายคนอยู่นะ ทุกคน นะมา คิมิกวันนี้คิมิกครับผมบอลดำฮะ อิตาลีครับผม อิตาลี โอ้โหโรม่าว่ะ มา6ใบสุดท้ายนะสำหรับบอลทองนะผมแพ็คบอลทองนะฮะ ฝรั่งเศส เป็นลียงนะฮะ โอเค5ใบครับผม5ใบขอบอลดำ <laughs> บอลดำไม่มาเลยนะฮะ สเปนนะผมมา ขอเป็นมาดริดเยอะๆไว้ก่อน เยอะๆก็ <laughs> ยังครับผมยังฮะ มา อิตาลีอีกแล้วผม ไปบ่อยเหมือนกันนะอิตาลีเนี่ย โอ้โห ข้ามเลยฮะ ข้ามเลยอย่างนี้3ใบครับผมมาใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วฮะ เฮ้ยเฮ้ย แต่วันนี้เราโชคดีนะได้บอลดำมา1คนตั้งแต่แพ็คซิลเวอร์บอลเลยฮะเป็นคิมมิก ก็ถือว่าโชคดีนะ อิตาลีอีกแล้ว มาบ่อยจัง เฮ้ยใคร ช่างมันเป็นมิลานนะฮะ เป็นมิลาน1ใบครับผมใบสุดท้ายฮะ ใบสุดท้ายของ โกบอล อิตาลีคริสเตียโน่ไป อุ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับผม มา แพ็คนี้บอลดำแน่นอนนะผมบอลแบล็กนะไป ขอเป็นทีมใหญ่นะ ขอเป็นกูตัว ถ้าได้กูตัวมาก็คือฟูลทีมมาดริดเลยเนี่ย ฝรั่งเศสว่ะ โอ้โหโมนาโกนะฮะ แม่ เบอร์9นะผม เบอร์9โมนาโกนะฮะ บอกต้องการทีมใหญ่ นะอันนี้ก็ใหญ่แหละแต่มันไม่ใช่ในลีกที่ต้องการไงเป็นเบนเยเดอร์นะฮะ ขอสเปน แบบทีมใหญ่อะหัวตารางอะ อังกฤษเอาวะได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้เก็บแน่ๆอาร์เซนอลนะผมมา เฮ้ยอาร์เซนอล full team เลยอะดิโอ้โหอีกแล้ว <laughs> อีกแล้ว โอ้ นะ ได้แต่ตัวที่ full team เลยอะ โอเคครับผมเป็นปาเต้ฮะ ย้ายมา อาร์เซนอลแล้วนะผมสำหรับปาเต้ มา อิตาลีเหรอ โดดิ โดดิ โด โอ้โห โอ้โห ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาแบบตัวที่ผมแบบ เฮ้ย มา ขอเป็นแบบ เชลซีอะ เชลซี เอ้ย บาเยิร์นอีกแก ก็ได้นะ บาเยิร์นก็ได้แหละ นะ เท้าซ้ายครับผม ใครวะคุณเบอร์10เฮ้ย ซาเน่ โอเค คนนี้โอเค คนนี้โอเคครับผม นะ ไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนนะ โอเค ล็อกไว้ก่อนเลย ล็อกไว้ก่อนเลย นะ โอเค ซาเน่นะฮะ มา คนต่อไป เปิบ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  สุดท้ายครับผม นะ สุดท้ายแล้วขอมาดริด <laughs> เฮ้ย สเปนว่ะ สเปนจริงว่ะ มา มาดริด โอ้โห บาซ่ามาแต่ไกลฮะ เท้าซ้าย เบอร์15ว่ะ เบอร์15นี่ใครอะ ลองลี่ นะครับผม โอเค หมดเรียบร้อยนะครับผม หมดเรียบร้อย หมดแล้วนะฮะ โอเค ต่อไปก็ลบนักเตะฮะ หรือว่าเราจะลบทีหลังวะ เวลามันนานนะคลิปเนี้ย คลิปนี้นานเหลือเกินนะผม โอเคผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ได้บอลดำมา1คนนะสำหรับการเปิดแพ็คนะผม Silver Ball กับ Gold Ball นะ ก็ได้คิมมิกมา ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.